สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร้สาระนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ เป็นวิวที่บ้านนะฮะ บ้านหลังที่ผมทำอยู่ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คลิปที่ทำนะครับ จะเป็นคลิปซ่อมนะครับ เกี่ยวกับเครื่องตัดหญ้าอีกแล้วนะครับ เพราะว่าปัญหานี้เหมือนจะเจอกันบ่อยนะครับ สำหรับบางท่านนะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เลย นะครับ ก็คือ ตัวลานนะครับสำหรับดึงเครื่องสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ Copy อ่า Makita นะครับ ของจีน นะครับ ก็คือ ลานมันดึงแล้วมันไม่ดึงกลับนะครับ นี่ฮะดึงแล้วมันไม่ดึงกลับ นะครับ ก็คือลานมันขาดนะครับ สาเหตุที่ขาดก็น่าจะเกิดจากนะครับสปริงข้างด้านใน นะครับ มันหลุด หรือมันหักมันแตกนะครับ การซ่อมก็นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ซ่อมกันนะครับเขาจะซื้อใหม่เลย ตัวนี้ก็ประมาณ ราคาแล้วแต่ร้านนะฮะสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ราคาช่างต่างหาก ซึ่งถ้ารวมค่าช่างก็น่าจะประมาณ ตีสี่ร้อย ห้าร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเครื่องจีนเนี่ยถามว่าคุ้มไหม ก็เพิ่มอีกเงินอีกห้าหกร้อยก็ได้เครื่องใหม่นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะก็เลย ไม่ค่อยอยากที่จะ ซ่อมสักเท่าไหร่เลยซื้อใหม่ดีกว่านะครับ แต่ว่าการซื้อก็ซื้อแค่เพียงสี่ห้าร้อยแต่ก็ไปซื้อเครื่องใหม่เลย มันก็เพิ่มเงินไปอีกหลายร้อยนะครับ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาทำคลิป สำหรับที่จะซ่อมกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ถอดตัวนี้ออกก่อนเลย อันนี้ผมแก้ไว้แล้วนะ แก้แล้วนะครับ แล้วก็ขันตัวนี้ออก ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ มันเป็นเครื่องที่ว่าเสียอยู่แล้วนะครับ นะครับ แล้วผมมีอะไรผมก็ซ่อมเอาเปลี่ยนตัวใหม่ใส่เข้ามา ตัวนี้ก็เลยเก็บไว้เป็นสแปร์ แต่ว่ายังไม่ได้ทำการซ่อม วันนี้ว่างก็เลยจะมาทำการซ่อมนะครับ อันดับแรกเราก็จะถอด ตัวนี้ออกนะครับ ซึ่งอุปกรณ์การซ่อมของเราก็จะมี อยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ใช้ก็จะมีคีมนะครับสองตัว สำหรับไว้ขีบหนีบ สปริงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยแก๊สนะครับ แก๊สต้องมี หัวเป่านะครับสำหรับ ไว้เป่า นี่นะครับที่มันเสีย จะเป็นสปริงนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ส่วนสปริงตัวในไม่เสียนะครับใช้ได้ ซึ่ง นี่นะสปริงตัวนี้เสีย ขาดออกนะครับตัวนี้จะเป็นสปริงสำหรับ ดึงเบานะครับจะมีสปริงสองชั้น ชั้นนอกนะครับแล้วก็ชั้นใน นะครับตัวที่เสียจะเป็นชั้นใน นี่นะ เห็นไหมเอ่ยนี่ นะครับตัวสปริงมันหายมันหักไปนะครับ ตัวนี้นะครับที่มันเสีย เดี๋ยวเราจะรื้อออกมาแล้วก็ ดัดเข้าไปใหม่นะวิธีการดัดนะครับ ดัดดิบไม่ได้นะครับต้องดัดร้อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาถอดกัน แต่การถอดต้องระวังนะครับเวลาดึงสปริงออกมันจะดีดนะครับ จะดีดใส่ตาเอานะครับต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงออกด้านนอกครับ นี่นะครับดึงออกแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ นี่ครับตัวที่มันหักมันจะเป็นตะขอ งอออกด้านนอกนะครับงอพับออกมาด้านนี้นะครับพับออกมาด้านนี้ นะครับซึ่ง เราจะงอหัวตัวนี้เพื่อจะให้มาเกาะกับหัวตัวนี้นะครับ นี่นะ ซึ่งตัวนี้ก็ประมาณครึ่งเซนนะครับ ซึ่งวิธีการงอเนี่ย เราจะใช้ไฟนะครับในการ ดัดสปริงตัวนี้ครับเพราะว่าดัดหักดิบเลยเนี่ยหักเลยนะครับ มันจะหักเลย มันไม่สามารถที่จะงอได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาจุดไฟกันเลย นี่คือเตากระป๋องแก๊สนะฮะ โอเคนะครับนี่แก๊ส แล้วก็เอาตัวนี้นะครับเข้าเป่า ต้องใช้ครีมนะครับมันจะร้อน เป่าให้แดงเลยนะครับ เราจะงอง่าย แต่ตรงนี้มันสว่างไปหน่อยนะมองไม่ค่อยเห็นแสงไฟ เลยไม่รู้ว่าแดงหรือยังนะครับ ไฟดับ นะครับจะลองรอดู ยังไม่ร้อนมากนะครับต้องร้อนกว่านี้ มันมีลมนะครับ วันนี้มีลมแรงมากก็เลย ร้อนยากหน่อยนึง ปกติป่านนี้แดงแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราตัดตอน งอเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวจะยาว ครับสำหรับเมื่อสักครู่นะฮะที่มันเป่าไม่แดงนะครับ เกิดจากตัวนี้นะครับ เอ่อข้างในมันจะมีพวกหยากไย่เข้าไปตันนะครับ ไฟเลยมันออกไม่เต็มที่นะครับ ก็เลยตอนนี้แก้ไขแล้วก็เป่าแล้วแป๊บเดียวแดงเลยนะครับ เมื่อเราเป่าเสร็จแล้วก็ทำการงอ นะครับ งอนิดเดียวนะครับ ตรงนี้มันนิดเดียวประมาณครึ่งเซนนะครับ เพราะว่าตัวที่มันเกาะอยู่ มันแค่ครึ่งประมาณครึ่งเซนนะครับนี่เห็นไหมครับ ประมาณแค่ครึ่งเซน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเกาะเข้ากับตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้พอเป่าให้งอเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรารอให้มันเย็นสักครู่นะ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว แล้วเราก็จะเอามาใส่เข้ากับตัวนี้นะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลา นิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วก็ มาถ่ายคลิปต่อ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ การใส่ก็ระวังนิดนึงนะครับเมื่อสปริงมันดีดนะฮะ ผมก็ ได้แผลมาแผลหนึ่งนิดนึงนะครับ อุ๊ย ขอไปนะครับ นะฮะใส่ก็จะลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะพันเชือกนะครับ จะพันเชือก นะครับ เราต้องดูด้วยนะว่าเชือกมันดึงไปทางไหนนะครับ อันนี้มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ นะครับ เชือกนี่นะ ต้องพันนะครับ ทวนเข็มนะครับ เพราะว่า เชือกที่ดึงมันจะใช้ดึงตามเข็มนะครับ แล้วก็มันจะมีร่องนะครับ อยู่ร่องหนึ่ง ใช้ร่องนี้นะครับ เก็บเชือก เข้าไปนะครับ เก็บเชือกเข้าไป นะครับ เก็บเชือกเข้าไปอย่างนี้นะฮะ แล้วตอนที่วางลงเนี่ยฮะ มันจะมี เห็นไหมเอ่ย สลักอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งตัวนี้ จะเข้าไปเกาะนะครับ ตัวนี้จะเข้าไปเกาะกับสลักตัวนี้ด้านในของตัวนี้นะครับ การใส่ก็ จะยากนิดนึง นะครับ แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ เกินความสามารถของเราแน่นอน โอเคนะครับ ใส่แล้วก็ ต้องให้มันเข้าล็อกนะครับ ถ้ามันไม่เข้าล็อกมันจะขอตะขอเขาจะไปเกาะตรงห่วงตรงนั้นนะฮะ เหมือนจะเข้ายากพอสมควร ใหม่นะครับ เข้าใหม่ เข้าได้นะครับ แล้วเราก็จะนะครับ พอเข้าแล้วก็เอาฝา ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะมีห่วงเกาะอยู่นะฮะ ให้มาเกาะกับตัวนี้นะครับ ซึ่งตำแหน่งมันก็จะอยู่พอดีอยู่แล้ว นะครับ เข้าแล้วครับ นี่คือเข้าตำแหน่งมันเลย นะครับ และตอนนี้จะเป็นตำแหน่งที่ยากนะครับ เพราะว่าจะเอาเชือกเนี่ยแหย่ออกจากรู เพื่อไม่ให้ออกรูนี้นะครับ นะครับ แต่ก่อนที่ เราจะให้เข้ารูแล้วเราต้องบิดนะครับ บิดตัวนี้ก่อนนะครับ บิด บนซ้ายเพื่อให้มีแรงดึงของเชือกตัวนี้ไว้นะครับ เวลาดึงเวลาดึงเชือกไปมันจะได้ดึงเชือกกลับได้ นะครับ ประมาณสัก สี่ห้ารอบนะครับ ตรงนี้ได้สองรอบแล้ว สามนะครับ สี่แล้วครับเอาผมจะเอาประมาณสักห้ารอบนะครับ จะได้มีแรงดึงกลับเยอะๆโอเคครับห้ารอบ เนี่ยฮะเชือกที่เราม้วนไว้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ตรงนี้แหละ นะครับ แล้วเราก็จะเอาเชือกตัวเนี้ย แหย่ออกไปตรงรูนี้นะครับ ตอนนี้สปริงมันจะดึงกลับอย่างเดียวเลยนะฮะมันต้องใช้มือ แข็งแรงนิดนึง นะครับ ตรงนี้จะยากนิดนึงนะฮะ มาแล้วครับ โอเคนะครับโอ้โอ้โอ้เชือกหลุด โอเค ดึงไว้นะครับ แล้วก็ ใส่แหวน นะครับเข้าไปนะครับ เราขันน็อตไว้ไม่ให้มันหลุดนะครับ ขันไว้เลย แน่นๆเลยนะครับ แต่อย่าแน่นมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปรัด ตัวนี้นะครับ โอเคเราก็จะได้ ทีนี้เราก็จะดึงออกมานะครับถ้าดึงมาก แหย่เก็บนะครับ ปล่อยครับนี่ครับ เราก็จะได้ ลานสตาร์ทเครื่องตัดหญ้า นี่นะฮะ อันนี้มันสั้นเพราะว่ามันขาดมาทีนึงแล้วนะครับมันก็เลยดึงได้นิดเดียว นะครับแต่ว่าใช้ได้ ดึงจากตัวนี้ก็จะไปเกาะกับเครื่องตัดหญ้านะครับซึ่งเป็นรุ่นสตาร์ทเบานะครับ ก็คือดึงตัวนอกสุดแล้วพอดึงมีแรงตึงมากๆมันก็จะกลับมาดึงตัวในให้นะครับ ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากว่ามีประโยชน์นะครับ อ๋อก่อนก่อนจะลาจากกันนะครับมันจะมีลานตัวนี้จะมีสองชั้นกับชั้นเดียวนะครับชั้นเดียวจะเป็นดึงหนักนะครับต้องกระชากนะครับติด แต่ถ้าเป็นดึงเบาคือดึงยาวๆแล้วจะมีลานตัวในตัวหนึ่ง ที่เพิ่งทำไปตะกี้เนี่ยนะครับ มันจะดึงให้ ลานตัวที่สองอ่ะทำงานไปดึงตัวมูเล่ของเครื่องตัดหญ้าทำให้เครื่องตัดหญ้ามันหมุนนะครับ จะเป็นลานสองชั้น ส่วนใหญ่เครื่องรุ่นใหม่จะเป็นสองชั้นหมดแล้วนะครับก็ดึงเบานะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกดแชร์นะครับเป็นความรู้ให้กับ หลายๆท่านนะครับที่อยากลองทำเองนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้ ถ้าทำได้แล้วก็จะประหยัดเงินนะครับอย่างตัวนี้ก็ประหยัดไปละ นะครับอย่างน้อยก็ สามถึงสี่ร้อย บาท นะครับ ก็เป็นการประหยัดเงินไปในตัวนะครับพอเราทำเองบ่อยๆทำได้บ่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยช่างมากนะครับ ก็มีความรู้ติดตัวของเราเองได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ